กินมะม่วงแก้ง่วงกันจ้ะ
Okay.
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย <laughs> ง่วงนอน ก็ไปงีบแป๊บหนึ่ง ใครที่ เสี่ยงโชคจะลุ้นโชคนะวันนี้หวยรัฐบาล แต่เราไม่ได้เสี่ยงโชคแล้วก็มาลุ้นนะว่าหวยจะออกที่ใครนะหวยบ้านกกอกนะ วันนี้1 มิถุนายนใช่ไหมคะ วันเกิดแม่เขาแม่น้องชมพู่นะแล้วก็ ตามที่ท่านผบ.ตร.ได้ ออกมาให้ข่าวเนาะว่าภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมีคำตอบให้สังคมนะเรื่องของคดี น้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบแห่งบ้านกกอกนะคะว่า จะออกหมายจับใครได้หรือว่าเป็นฆาตกรในคดีนี้นะคะ เป็นข่าวคราวที่น่าสนใจคุณผู้ชม ในฐานะคนมุกดาหารเราก็ลุ้นอยู่ <laughs> ลุ้นเหมือนคนทั้งประเทศนั่นแหละอยากจะได้คำตอบนะสงสารเนาะเด็กแค่3 ขวบ ถึงขั้นลงไม้ลงมืออย่างเหี้ยมโหดขนาดนั้น กินด้วยกันนะคะกินไปคุยไปเนาะอันนี้มะม่วงแอปเปิล ปีนี้ได้แค่3 ลูกนะบำรุงไม่ทันเขาก็ ดอกร่วงก่อนไอ้เด็ดมาเมื่อวานนี้ว่าจะกินนี่เริ่มจะสุกแล้วมันจะกิน เอาจิ้มกะปิไม่ได้อันนี้เด็ดมา2 วันก่อน มะม่วงแอปเปิลนะคะนี่ เพิ่งได้กินปีแรกนะปลูกมาประมาณเกือบ3 ปีนะคะ ก็บำรุงได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เขาก็ ติดลูกแค่นี้นะเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ เดี๋ยวจะลองมาดูนะรสชาติจะเป็นยังไงนะกิน จิ้มกะปิอันนี้เป็นน้ำดอกไม้แก่จัด เปรี้ยวอมหวาน แตกไปเสี้ยวหนึ่งแมงวันทองเจาะก็เลยเฉือนทิ้งไป กินกับกะปิ ผสมพริกป่นน้ำตาลนิดนึง อร่อยน้ำดอกไม้ออกอมหวานๆแล้วไม่เปรี้ยวแล้ว ปกตินี่ถ้าหล่อนดิบๆนี่เปรี้ยวเยี่ยวราดนะ น้ำดอกไม้พวก รสชาติคล้ายๆมะม่วงแรดอร่อย ก็เริ่มมีนักข่าวเข้าไปในพื้นที่แล้วนะคะเพราะว่า หลังจากที่ท่านผบ.ตร.เนาะ ส่งสัญญาณว่า อาจจะมีการออกหมายจับภายในเดือนนี้นะคะภายในเดือนมิถุนาเนาะตั้งแต่ วันก่อนๆช่วงปลายเดือนนะ รวมถึงวันนี้ต้นเดือนมิถุนาก็มีนักข่าวมี ยูทูบเบอร์ช่องดังๆนะคะยูทูบเบอร์เป็นทีมของคนดังนะเขาก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะ หลายสิบช่องอยู่แล้วก็ยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆ ที่แบบเขาทำเรื่องราวเกี่ยวกับ นี่นะคะคดีน้องชมพู่นี่นะติดตามมาเป็นปีนี่นะ ก็วันที่12พฤษภาเนาะ ครบรอบปีหนึ่งซึ่งเขาถือว่าเป็นวันที่น้องเสียชีวิตนะคะเป็นวันที่แบบ น้องหายออกไปจากบ้านวันที่11นะวันที่12เขาก็ถือว่า จากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะที่ไปเจอศพ 3-4 วันหลังจากนั้นก็ถือว่าวันที่12อ่ะน่าจะเป็นวันที่ เด็กเสียชีวิตนะคะ อาจจะเสียชีวิตข้างล่างจากข้างล่างภูแล้วโดน คนอุ้มขึ้นไปวางไว้บนภูนะ บนลานหินอ่ะ เหมือนสร้างสถานการณ์ให้ว่าเด็กเดินหลงขึ้นไปแล้วแบบ ตายเองอะนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เด็กที่แบบ3 ขวบคุณผู้ชมภู ชาวบ้านเขาบอกแล้วขณะผู้ใหญ่เดินนี่ยังหอบแหกเลยคนที่ไม่ชำนาญทางนี่ลำบากแน่นอนนับภาษาอะไรกับเด็ก3 ขวบนะพลังงานอะไรเขาก็ไม่เพียงพอแล้ว ปกติเด็กเนาะ ถ้าเขาไม่เคยไปอ่ะเขาก็จะไม่ไปหรอกเขาก็จะแบบเล่นอยู่ถ้าเล่นอยู่หน้าบ้านหน้าลานหน้าบ้านเขาก็จะเล่นอยู่บริเวณแค่นั้นใกล้ๆนั่นแหละ แต่ ถ้าเขาไม่คุ้นเขาก็จะเล่นเขาไม่ไปไกลขนาดนั้นหรอกขึ้นภูขึ้นไปโอ้ หลายกิโลทั้งชันทั้งสูงทั้งแดดทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นไปได้ยากอ่ะมันเด็ก3 ขวบเอง ก็คงจะมีคนที่หลอกล่อ อุ้มไปจากบ้านแล้วก็ นั่นแหละปล่อยให้เด็กขาดน้ำขาดอาหารจนแบบสิ้นใจไปแล้วแบบ แบกขึ้นไปข้างบนสร้างสถานการณ์อะไรเงี้ยนะ แล้วก็หลักฐานที่สำคัญที่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ เส้นขน3 เส้น ที่เราคุยกันก่อนว่าเป็นขนเพชรบางคนก็บอกว่าเป็นขนเพชร สรุปแล้วก็เป็นเส้นขนนะคะเส้นขน3 เส้น ซึ่งไปตรวจ DNA แล้ว เป็นไปทาง ญาติฝ่ายแม่ว่าอย่างนั้น ก็แสดงว่าถ้ายึดหลักฐานของเส้นขน นะถ้าเอาเป็นเกณฑ์เนี่ยนะก็คือ ผู้ต้องหานี่น่าจะเป็นผู้หญิง เพราะว่าเป็นไปลงทางฝ่ายแม่นะ ทีนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย ก็เป็นผู้ชายใช่ไหมเป็นคนดังบ้านกกอกนั่นแหละใครก็รู้อยู่นะล่าสุดก็มีคลิปเสียงออกมา คลิปเสียงมีคนเอามาปล่อย แกก็ยอมรับอยู่นะว่าเป็นเสียงแกนะคลิปเสียงไปว่าให้คนนู้นคนนี้ว่าให้ คุณอัจฉริยะ ประธานช่วยเหลือเหยื่อ อาชญากรรมนะ แต่ว่าเขา มี backup ดี เป็นคนเดนตาย รอดมาได้ไงตั้งหลายร้อยคดีไม่โดนจับสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปว่าให้หมอปลา หมอผี ผีเข้าผีออก ผีเข้าผีออกตามสไตล์หมอผีนะ ไปว่าให้น้องฟ้าผู้สื่อข่าวที่แบบมีคดีกันอยู่นะคดีทำร้ายร่างกายนะ ว่า ผู้สื่อข่าวในดราม่าเขาบอกว่าเขานะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ไปหาว่าเขาตบหลังแรงๆจนเจ็บ2 ตุ๊บว่างั้น แล้วตัวเองเป็นนักมวยแค่นี้เจ็บมันนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้ทำรุนแรงขนาดนั้นนะเขายอมรับว่าเป็นเสียงของเขาแต่ว่ามีการตัดต่อยังแถไปได้อีกคุณผู้ชม
ยังแถไปได้อีกคุณผู้ชม
ต้องใช้คำนี้เลยนะถ้าเป็นศัพท์สมัยนี้ก็คือแถนะคะ สร้างเรื่องสร้างราว ก็คือยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองว่าปฏิเสธไม่ได้มันค่อนข้างชัดนะคลิปเสียงนะคนที่เอามาปล่อยอ่ะ ก็คือพูดในทำนองแบบ ดูถูกให้ร้ายคนอื่นแต่ว่าใช้คำที่หยาบคายอะนะ ก็ฟังก็แรงอยู่นะเข้าไปดูนะล่าสุดคลิปล่าสุดนะเมื่อวานเนี่ยที่เขาเอามาเผยแพร่นะ คนที่เขาแบบหมั่นไส้นั่นแหละมั้งที่เขาแบบไปหลอกคุยหลอกอะไรแล้วก็ อัดไว้ พอพูดจนจบแล้วก็พี่อัดเสียงผมหรือเปล่าเนี่ยเพิ่งนึกได้ว่าเลยถามเขาว่าพี่อัดเสียงเขาหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าก็อัดทุกคนนั่นแหละ สัมภาษณ์ใครก็อัดเสียงไว้ทั้งนั้นแหละก็เลยรีบวางสายว่างั้น ยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองแต่เป็นการตัดต่อคลิปคุณผู้ชมเขาบอกว่าเอาเสียงเขาน่ะในคำพูดแต่ละคำแต่ละคำนะมาเรียงตัดต่อกันดูซิความแถนะ ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ต้องมันพูดเป็นประโยคไงในคลิปน่ะ ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันจะไม่ ตืดตืดมันจะไม่สะดุดเหรออันนี้ก็ไปฟังดูก็แบบมันก็เป็นเสียงเดียวกันอยู่นะโทนเสียงมันก็เดียวกันอยู่นะ ตั้งแต่บอกว่าโฟมไม่ใช่ขยะแล้วคุณผู้ชมอายอาย เด็กป.3 ยังรู้ว่าโฟมเป็นขยะมลพิษ คือนึกว่าตัวเองฉลาดเนี่ยออกมาแต่จริงๆแล้วมันก็ยิ่งพูดก็ยิ่งแสดงความเขลาความเบาปัญญาของตัวเองนะ โฟมไม่ใช่ขยะ นั่นแหละ ไปหาว่า เขาสร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายนะ คือตามข่าวนี้มันก็เป็นข่าวแบบ ส่วนหนึ่งก็อยากรู้ว่าใครเป็น ผู้ต้องหานะ ส่วนหนึ่งก็นี่แหละมันก็ อดไม่ได้ที่ต้องแบบ รับรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะกระแสดราม่าเดี๋ยวนี้ชาวบ้านกกอกก็เป็นที่รู้จักนะหลังจากที่แบบ ห่างไกลนะ100 <laughs> กว่ากิโลนู่น อยู่ตีนเขานู่น บ้านก็ เป็นหมู่บ้านเล็กๆประชากรไม่ถึง200คน หมู่บ้านกกอกแต่ทีนี้รู้จักกันทั้งประเทศเพราะว่าด้วยคดีน้องชมพู่นี่แหละนะ ผู้คนให้ความสนใจ แล้วก็ ชาวบ้านก็จากที่แบบหากินแบบอยู่อย่างมอมอแม่แม่นะภาษาชาวบ้านก็เรียกมอมอแม่แม่ <laughs> ภาษาอีสาน อยู่อย่างเรียบง่ายก็กลายเป็นว่ามียูทูบเบอร์หลายสิบช่องนะเข้าไปทำข่าวเกาะติดชีวิตคนดังนะแล้วก็แบบ ไปละเมิดสิทธิ์เขาไปถ่าย เขานะ อะไรอย่างเงี้ยมีจนเขาขับไล่ยูทูบเบอร์ออกจากหมู่บ้านนะแต่ว่าก็มีการไกล่เกลี่ย เจรจากันว่าจะไม่ละเมิดไม่อะไรชาวบ้านนะ ถ้าได้ จับคนร้ายได้ชาวบ้านเขาก็จะได้คืน ความสุข คืนสู่ความสงบสุขสักทีเพราะว่ามันก็ระแวงนะคุณผู้ชมยังที่ไม่รู้ว่าคนในหมู่บ้านน่ะ ใครเป็นฆาตกรนะอาจจะเดินเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ทุกวันแต่ว่า มันขนาดว่าเด็ก3 ขวบยังทำได้ขนาดนั้นก็นึกดูว่าถ้าผู้ใหญ่เราๆด้วยกันน่ะ ขนาดเด็ก3 ขวบยังทำได้ขนาดนั้นนะ ความปลอดภัยในชีวิตนี่มันก็แบบ มันจะไว้ใจได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้นะ นั่นแหละ ผู้คนก็ฝากความหวังไว้กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ นำโดยท่านผบ.ตร.นะ ก็ออกมา รับปากรับคำเป็นแม่เป็นเหมาะแล้วว่าภายในเดือนนี้จะให้คำตอบที่สังคมต้องการ คือสามารถที่จะรวบรวมสำนวนจน ยื่นต่อศาล ออกหมายจับนะคะ เกียดกกับเต็มต้นนะคะนี่ดกมากนะ น้ำหนักกับลูกนึงเนี่ย หลายขีดนะคะนี่ ประมาณเกือบครึ่งกิโล เกิดแม่เขานะวันนี้ก็คือ ก็อยากจะให้เขาได้ข่าวดีนะเขาลูกใครใครก็รักนะ แม่เขาก็ ตั้งข้อสงสัยอยู่นะเขาก็สงสัยเนี่ยคนที่เขาสงสัยนั่นแหละนะตามข่าวก็จะรู้ว่าใครนะคะ เขาก็ยังมั่นใจอยู่ว่าเป็นคนเดิม
อืม ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ จะออกหวานกว่าน้ำดอกไม้นี่น้ำดอกไม้จะกรอบกว่ากรอบร่วนกว่านี่มันเนื้อมันจะ แน่นๆกว่า มะม่วงแอปเปิล R2E2 นี่
สรุปแล้วน้ำดอกไม้อร่อยกว่านะเนื้ออันนี้จะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่จะแบบ หนึบๆ เดี๋ยวเราลุ้นฟังข่าวดีด้วยกันหวยที่บ้านกกอกจะออกที่ใคร เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย